คุณยายได้
ย่านมาเฮียใจลูกเต้าเลยเนาะ
ได้หัวเนาะ ได้หัวนะคุณยายล่ะครับผมเนาะ
ครับ บ่เป็นหยังหรอกครับคุณแม่บ่เป็นหยังหรอก
มาหาเรากับม่วนเนาะ
ไง
เดี๋ยวนี้เมื่อไรหอยขายเบิดเมื่อคืน
บ่แม่
ค่ะเขามาเอาไปเบิดเมื่อคืน
เอฟ ซี เพิ่นว่าตัวบ่ได้ตัวเลขก็เป็นตะเบิงของคุณยายว่าซั่นแล้วหัวเราะดีว่าซั่น <laughs> เราลงคนอารมณ์ดีเนาะ
นี่หมอนี่นั่งเบ้าอยู่นี่มาบอกกันที่ชื่อสามตัวมานั่งเบ้าอยู่ว่าเงินกับมีคือบ่ถือบ่ซื้อบัดมันออกมาเออใจแล้วไม่ใหญ่พุ่นว่านี่นั่งเบ้าอยู่นี่
บ่
อืม
ใช่บ่
นี่นี่นี่ก็นักแสวงโชคได้นี่นั่งอยู่นี่เนาะครับเนาะ
แมนเอ๊ะอย่างนี้มาเพิ่นมามาแสวงโชคว่าล่ะ
เออทักทายท่านผู้ชมนะครับนักแสวงโชคตัวนี้โอ้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
กราบสวัสดีครับคุณยายกราบสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุก
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เอฟซี
คน
คือถามหาหลายแท้ มาติดตามให้เด้อครับท่านผู้ชม คุณแม่ประไพสายจวดเนาะ
ครับ จวดอย่างเดียวได้คุณแม่
จวดอย่างเดียวแล้ว
มาฟังความฝันของคุณแม่ครับผมมาฟังความฝันของคุณแม่
น้ำพัดความฝันกันมันมีอยู่ในกระป๋องนี่เลย
นั่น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  ของวิเศษอีกแล้วครับ
เอาคือบ่เอาความฝันซะก่อนฝันว่าจังไดเนี่ย
เอาฝันแล้วนี่ความฝันว่าฝันเห็นพ่อพ่อน่ะตายไปแล้ว พ่อพ่อของนี่ล่ะ
ของคุณยายบ่ครับ
จ้าแต่ว่าแม่ยั่งบัดนี้พระไล่ตีไล่ตีหลาน
อืม
อืม
หัวพระตีหลานจังไรเท่านี้วะ
อืม
แล้วก็ยืนเฮโทโลเดี๋ยวความฝัน เท่าแม่น่ะยังว่าตายพ่อน่ะตายแล้ว
อืม โอ้คุณ คุณยายยังยังมีชีวิตอยู่วันซะครับ
แม่นพ่อน่ะเสียแล้วพ่อน่ะ
อ๋อ มาไล่ตีหลาน
ไล่ตีหลานก็ว่าอีน่าน้อยอยู่เฮียนนี่ล่ะ
ครับ
หัวตีหลานให้ยังละเท่านี้ก็แล้วว่าบัดเท่าแม่บัดนี้แล่นใส่แล่นใส่หลาน
อืม
จังสันน่ะความฝัน
ครับ
ก็เลยมาเปเอาเลขก็ว่าสี่ ยังล่ะสี่ยังวะสี่ยังวะลืมแล้วลืมแล้วเว้ยเขียนไว้ลืมแล้วเว้ยใช่ล่ะเออนี่สี่เจ็ดหนึ่ง
เสียง เอา
ความฝันได้นี่ความฝันได้ดิ
ตัวเดียวกันแท้ตัวเดียวกันแท้เนาะเอ็มไม่ได้เนาะ
โอ
อีห้ลี
ความฝันได้ดิ
ครับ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 
แดงจึงคืนเลยครับท่านผู้ชมคุณยายเขียนไว้
มันไม่เราบอกเป็นได้ดิความฝัน
เป็นเป็นความฝันเนาะครับเนาะ
แมน
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวค่ะคุณแม่หนูขอถาม อีกเนี่ยค่ะว่าสี่เจ็ดหนึ่งนี่คุณแม่ตีมาจากไสคะ
ตีจากพ่อตาย บัดนี้กันอันอีนางนี่ก็เฮาตีใส่ซี
ค่ะ
ผู้พ่อนี่อายุเราเราตายก็เจ็ดสิบเอ็ดปี
โอ้เจ็ดสิบเอ็ด
จ้า
อ๋อ
ผู้พ่อนี่เจ็ดสิบเอ็ดปี
โอ้เด็กน้อยไม่ยิ่งนี่ตีสี่น้ำสี่
ที จ้า
พอเราอายุหกสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
โอ้เจ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
แมน
ครับเจ็ดสิบเอ็ดปีก็ตีเป็นสี่เจ็ดหนึ่งบ่
แมน
คุณยายตีสี่เจ็ดหนึ่งหรือสี่เจ็ดเออสี่เจ็ดหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวมาเที่ยวซูมให้เบิ่งไกลๆถือไว้เด้อคุณยายเดี๋ยวให้ซูมไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่ สี่เจ็ดหนึ่งไม่ได้เป็นตัวเดียวกันแต่กับนาคน้อยแท้เนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ
จักแล้วความฝันดอกนี้ก็ได้ ก็ว่าอยู่ดอกนั้นนั่นน้องชายนางว่าผู้พันเห็นพ่อ
อ๋อ
พ่อน่ะตายแล้ว
ครับ
ตายก็ตายอยู่นี่ล่ะ แต่พ่อกับพ่อเลี้ยงดอกผมเป็นพ่อแท้
อ๋อ
พ่อแท้ยังยังแม่เลี้ยงแม่แท้ก็ยังยังว่าตาย
ค่ะ
แม่ก็ยังพ่อก็ยังอันพ่อเลี้ยงมาตายนั่งอยู่นี่ตายอยู่นี่
เลขงามนะครับท่านผู้ชมของคุณยาย
ค่ะ
ของคุณยายเนี่ยเลขงามครับ
อันตายนี่บ้านเลขที่เท่าใดคะ
บ้านเลขที่กันนี่นั่นนั่นน่ะยังไงนั่งหนึ่งแปดสอง
บ้านเลขที่หนึ่งแปดสองนาะครับเนาะ
โอ้ โอ้บ้านเลขที่หนึ่งแปดสอง
บ้านเลขที่หนึ่งแปด ที่พ่อเราเสียอยู่นี่
แมน
โอ้
เป็นอายุของคุณพ่อนะคะเนาะ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
ค่ะ
แม่หญิงก็เป็นสี่ สี่เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าท่านใด บ่มักสามตัวอยากตัดเล่นก็ได้เนาะแอดมินไอเนาะ
เออตัดเลนก็ได้นะคะเป็น
ครับเฮาก็ตัดเป็นสี่เจ็ดเจ็ดสี่
แมน
สี่หนึ่งหนึ่งสี่หรือว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผมเนาะ
แมน อวยอวยขึ้น
ครับ
อวยขึ้นคือว่า คือคือยายบอกมันบอกขันมักตัวนี้ก็เอาอวยอวยชีอวยชีก็เจ็ดใจเอาเจ็ดนิ้วทั้งหนาก็ได้อวยขึ้นขันบ่มัก
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ว่า
<laughs>
แต่ว่านะคะ คัน คันแม่นไผตัดเลนสองตัวนะคะ ก็อาจจะมีตัวเน้นๆ ก็ลองซื้อ ซื้อ เอ่อ ก็ลองกลับนะคะ กลับนำ ขึ้นลงนำนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เพราะว่าเลขชุดเดียวเนาะแอดมินไอเนาะ
ก็ แม่น คันซุ
เลขชุดเดียวนี่
คันสมมุติว่า อ่า ตัดเลนสองตัวนะคะ มักสี่เจ็ดจั่งซี้ เราก็อาจจะขึ้นลงไปกลับนำแหน่นะคะ
อ่า
เนาะ ส่วนสามตัวนะคะก็ไปหมุนเอาก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นมีสี่เจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็เป็น
อ่า
หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดสี่หนึ่ง
อืมครับ
นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็หมุนส่ำนี้นะคะบ่ได้หลายตัวนะคะสำหรับตัวเลขของคุณแม่ประไพสายจวดนะคะ นี่ก็เป็น
ให้คุ้มเดียว
แม่นให้คุ้มเดียว นี่นะคะก็จะเป็นประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะหกสี่นะคะท่านผู้ชมที่คุณแม่ฝันนะคะที่แอดมินมาติดตามให้นะคะ ส่วนบ้านเลขที่นะคะก็จะเป็นแปดหนึ่งสองโอ้ยบ่แม่นหนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสองนะคะหนึ่งแปดสองก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งได้นะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับบ้านเลขที่แล้วก็ตัวเลขความฝันของคุณแม่นะคะ
อืม ฝันเท่านี้บ่คุณยาย
แม่นพันเท่านี้
ฝันเมื่อคืนนี่บ่แม่
พันคืนก่อน
ฝันแต่ขึ้นก่อนพุ่น
ค่ะเมื่อคืนนี่ไม่ได้ฝัน
บ่แม่นคืนวันพระบ่คุณแม่
อืม
เออนั่นแหละคืนวันพระนั่นแหละ
เอาให้ถามเนี่ยคุณยายที่เพิ่นยังมีชีวิตนี่ว่าอายุเพิ่นหลายปานใดคุณแม่
โอ้
แม่เจ้าของนี่บอก
ครับผม
จัดแม่เฮาจักปี แม่โตจักปี
ไม่ได้
แม่เฮาล่ะ
เอาเจอ
อี เจ็ดแต่บ่อีแม่ กว่าอีพอนี่เจ็ดสิบเอ็ดเนาะ ก็หลายปีแล้วก็ยังอายุเราอยู่ดี แต่ว่าอายุอีแม่น่ะมันก็เจ็ดขึ้นแล้วเนาะ
อืม
ฮอดบ่อีแม่
อ๋อ ประมาณเจ็ดสิบแปดปีครับท่านผู้ชม
แล้วก็ยังบ่ทันตาย แล้วก็ยังพอได้เหรอ
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดสิบเก้าเนาะครับเนาะ
<laughs>
โอ้ครับครับ
แล้วแล้วน่าถามนะคะคุณแม่อายุคุณแม่เท่าไหร่คะ
หกห้า
ถามอีกครั้งหนึ่ง
หกสิบห้าเนาะ
ค่ะหกสิบห้า
คุณยายเคยบอกอะไรแต่ว่าจำบ่ได้เนาะหกขาไปตรงกันดีเดียวก็เลขพ่อใหญ่สมานเนาะคุณพ่อสมาน
<laughs>
เออ
เนาะ
จำจำอายุคุณแม่บ่ได้
เออ
นะคะคุณอ่าสำหรับอายุของคุณแม่นะคะก็อ่าหกสิบห้าปีนะคะอ่าเป็นหยังคือถามหลายแท้นะคะ เอฟ ซี เพิ่นก็สิถามมาเนาะ
แมน
อ่าคือในบางคนบางอ่าบางคลิปนะคะเพิ่นแอดมินก็ถามว่าตัวเลขแล้วเพิ่นก็จะถามบ่ว่าจะเป็นอายุเอยบ้านเลขที่อายุคนรอบข้างที่ฝันเกี่ยวนะคะแอดมินก็เลยถามให้โดยรวมเลยนะคะเนาะแต่ว่าคันเป็นตัวเลขก็คือสี่เจ็ดหนึ่ง
เพิ่นจะถาม
กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ชอบตัวไหนก็ตัวนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะชอบเป็นอายุของคุณแม่ก็เป็นอายุของคุณแม่ไปนะคะ ถ้าชอบเป็นตัวเลขของคุณแม่ก็เป็นตัวเลขของคุณแม่ไปนะคะท่านผู้ชมเนาะใครมักเบิดก็เอาเบิดโหลดนะคะ
แต่ว่างามเด้ไอ้มินไอ
แม่นเลขงามอยู่สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งนี่ แม่นแถวหนึ่งมาใส่ทั้งหน้าเป็นหนึ่งสี่เจ็ดแห้งงาม
วันนี้เจ็ดยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ไผๆก็ว่ายังมีอยู่เจ็ด
เหรอ
แม่นอีหลี
ครับ
น้องคุณยายเนาะ เจ็ดมีแน่นอนอีกงวดนี้เอาอีหลี
แต่ว่าเจ้าของก็ว่ามันมันมีสี่ขึ้นได้แต่ว่าสิสี่หยัง
ครับ
แต่ว่าเจ้าของก็เอาสี่ก็เอาเจ็ดใส่บัดนี้
โอ้คุณยายนี่
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
มักมักเลขสี่วันสักงวดนี่
แม่นมาสี่สี่มันมันยังมาอยู่
อืม ครับ
อันงวดเมื่อกี้คุณแม่ให้เป็นตัวใดนะคะ
ให้หยังวะ ให้ว่าหัน
สองสองสามบ่
สามสอง สามสอง
เอาตัวมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปว่าเป็นอย่างเอาตัวนี้ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออให้สามสอง
ครับ
ก็คือสี่เจ็ดหนึ่งส่วนอายุคุณยายประไพคุณยายประไพนี่ก็คือหกสิบห้าปีครับผม แต่ว่าคุณแม่ของคุณยายนั่นก็ประมาณ
อืม เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า บ่บ่มั่นใจจังสินะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มาติดตามให้เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม คุณยายประไพสายจวดเนาะก็ตัวเลขอาจจะเข้าบ้างลดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับมันเป็นความฝันครับผมเนาะแต่ว่าพอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับให้แค่เป็นแนวทาง
อืม
แนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะ ครับผมก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผม
แม่น อืม
ชอบกระจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสุขสนานเนาะ
อืม
ถือว่าได้กำไรล่ะครับตั้งแต่มาเบิ่งคุณยายนี่ก็มีอารมณ์ดีล่ะครับผู้ใดอารมณ์เครียดๆมาเบิ่งคุณยายนี่แล้วก็หัวเราะให้ก็ได้ชื่นได้บานไปนอกหัวใจก็เบิกบานไปครับผมก็คลายเครียดไปได้
คุณยายหัวม่วน
ครับผม
อ่านะคะเนาะ
เอา ตัวเลขก็อย่างที่คุณยายบอกนะครับสี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งตัดเลนก็จะเป็นสี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่หลายครับผมอายุหกสิบห้าปี
คุณแม่คุณแม่ครับ
เอา
ค่ะ
ขอขอจะจะนะ
ยายยังล่ะ
สองตัวสองตัว
สองตัวบ่
เอาสองตัว
ถ้าสองตัวคุณคุณยายสิมักตัวไหน
สองตัวบ่
ครับ
ครับ
สองตัวนี่เอาเจ็ด เอาเจ็ดหนึ่ง
โอ
เจ็ดหนึ่ง้
อืม
มักเจ็ดหนึ่งเนี่ยคือว่ามันมีเจ็ดสี่ขึ้นไปมักเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสี่แล้วมาเจ็ดหนึ่งแล้วครับเอาอายุเท่าพ่อตาย
หนึ่งคุณป่ะนี่ โอ้มักอายุของคุณพ่อเพื่อนของคุณตา
ค่ะ
ครับเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะ
อ๋อนี่เป็น เป็นความชื่นชอบส่วนตัวของคุณยายเนาะครับเนาะของคุณยายประไพครับผมเ
ค่ะ
อ่า เป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ
จ็ดหนึ่ง อ่า
ค่ะ
สำหรับตัวนี้
เพราะว่าบางครั้งคนเฮาก็มักบ่คือกันเนาะคุณยายเนาะ
แมน
คนอื่นอาจจะมักเจ็ดสี่ก็ได้แต่ว่าหันคุณยายมักเจ็ดหนึ่ง
นั่นละ แมน
อ้าวมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
กันซื้อกับอวยขึ้นอวยลงเอาเนาะ
แม่นก็คุณยายชื่ออื่นก็อ้วนขึ้นลง
คันเฮาบ่ซื้ออวยขึ้นอวยลงมันก็บ่ได้ได้แม่นบ่
แม่นครับผม
เอาซื้อซ้ำซื้อบ่ได้โอ้บ่ได้ซ้ำอวยขึ้นอวยลงดีล่ะ
ครับ
ขนาดบอกว่าหนึ่งหามันยังออกหกหนึ่ง
ก็ซื้อขึ้นนะมันก็ได้เนาะแม่คุณยาย่เนาะ
แม น
หนึ่งหาหนึ่งหกเป็นบ่ล่ะ
ก็บ่ได้น้ำลายดอกได้น้ำเพิ่นก็สิบบาท
ก็หาหนึ่งหกหนึ่งโอ้ย
ได้สิบบาทบ่ได้หลาย
อ๋อคุณยายก็ได้บ่
แนวเงินบ่มีดอก ได้สิบบาท
เออเบิ่งแน่ครับ
บ่ถือว่าดอก ถือว่ากันเฮ็ดหยังเนาะ
ครับ
ไทบ้านเราเนาะคุณแม่ก็บ่ได้เล่นหลายมากมายเนาะค่ะเนาะ
อากับผู้เฒ่าเนาะจะเฮ็ดหยังนั่งถาเบิ่งกินลูกน้ำลูกน้ำ
ค่ะ
อ่
หลาน
ค่ะ
า
ถ้าทางนี้อั้นอยู่บ่คุณแม่
อันอันโอ้หลายเรียกอันหลาย แต่บ่เข้ามาเข้าแต่อันห้าเจ็ดบ่
ห้าเจ็ดกับหกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
หกหนึ่งก็บ่ได้อัน
แต่ว่าหกหนึ่งคุณแม่บ่ได้อั้น
บ่
อั้นแต่ห้าเจ็ด
แม่น
เออ เนาะค่ะเนาะ
หลายบ่เข้าเลยเข้าแค่ห้าเจ็ดตัวเดียว
แม่นบ่
เรียกอัน
เออ
เอาคุณยายโชว์อีกครั้งหนึงแน่เอาเพื่อให้ผมเบิ่งอีกครั้งหนึงแน่สิปิดคลิปล่ะครับเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชม
แม่น
ขอสูงๆได้บ่คะคุณแม่
เดี๋ยวไปเที่ยงซุ่มให้เบิ่ง
ขอบคุณค่ะ
ได้เลย
อ่านี่ครับท่านผู้ชมเนาะเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งส่วนตัวคุณยายคุณยายบอกว่ามากหลายเจ็ดหนึ่งครับผมมากเจ็ดหนึ่งอายุของคุณพ่อของคุณยายเนาะ
ค่ะ
ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณขอบคุณคุณยายประไพครับผมที่ให้
ค่
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ตัวเลขเด็ดๆความฝันดีๆเนาะครับเนาะ
ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสั่งรอยยิ้มให้เอฟซีหลายๆท่าน
ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อให้มันหมานเด้อผู้ให้บ่หมานก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ
ก็มาสั่งรอยยิ้มให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับคลายเครียดกันนิดนึงครับ
ไม่หมาน
เราจะจะเครียดแต่น้ำตัวเลขอย่างเดียวนะครับเนาะ
ให้ไปสั่นละ ได้ก็ได้
ครับสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับคิดเงินให้เงินคิดทองให้ทอง
จ้า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันสุขทุกคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าไปละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
มันหมานเด้อท่านผู้ชม
ค่ะ
เป็นกำไรแล้วล่ะครับตั้งแต่เบิ่งคุณยายก็เป็นแต่เบิ่งแล้ว
ค่ะ
ครับแต่เบิ่งคุณยายก็เป็นแต่เบิ่งแล้วได้ตัวเลขนำเพื่อ
ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบ
เพราะว่าตัวเลขที่คุณยายให้อาจจะไปถูกอกถูกใจของท่านผู้ชมก็เป็นไปได้เนาะ
อ่านะคะ
ไปครับผม
สำหรับคลิปนี้นะคะ